สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจหนูชูชาติครับ ชื่อเล่นชื่อน้องธันวา อายุสิบขวบมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ อยากเป็นทหารครับ เพราะมัน มันเท่ดีครับ
แล้วตอนที่เราไปวัดอะเรารู้สึกยังไง
พอเข้าไปในวัดมันรู้สึกเงียบแล้วก็สงบครับ ถ้าผมไปบวชก็คิดว่าทำได้ครับ ถ้าสมมติผมไปนอนคนเดียวผมกลัว ผมจะกลัวครับ
เราจะทำยังไงดีอะ
แขวนพระเยอะๆ เราไม่ต้องกลัวเพราะเราเป็นเณรนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมมาตักบาตรให้ผมด้วยนะครับ
ร่วมเรียนรู้พระพุทธศาสนาไปกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า ทาง True Visions เอช ดี หนึ่งหนึ่งเก้า สามสามสาม และแอป True ID.